เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Cat Lucky นะครับผมหรือว่าแมวโชคดีนั่นเองนะครับ มารอบดึกกันอย่างนี้เพื่อมีอะไรดีๆกันบ้างนะ รอบนี้แก้ทุนมาสี่ร้อยครับท่านผู้ชม ก็วัดดูว่ามันจะไปได้ไกลหรือเปล่านะคลิปนี้ขอไม่พูดเยอะแล้วกันนะครับทุนสี่ร้อยของเราก็ ลุยกันยาวๆเลยแล้วกันนะ ปั้นขอลืมๆดี ลืมๆมาสักทีหืม หืมเอาเรื่อง ขอไหลๆอย่างนี้เรื่อยๆได้ไหม ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มโอ้ โอ้โห เอาแล้วมันลืมผมคืนมาคนดู เกินหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่าครับ จังหวะนี้ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ยังสมถูตูตีอยู่เลยนะ โอ้โห เกินไปไอ้หนุ่มเกินไปมามามา ก็มาดิ ไม่เคยหวั่นไม่เคยหวั่นไหว แต่ใจดวงน้อยนะครับ <laughs> เหลือจะเชื่ออะไร มา ลุยกันยาวๆ ขอ สามเท่าไป ขึ้นหลักพันเพ่นเลย จริงไม่ได้โม้ ไม่ได้โม้มาดิ กล้ามาก็กล้าเพ่นน่ะ ไหลๆลืมๆทีฟรีสปินยังไม่เห็นมาฮะ ผ่านไปนาทีกว่าแล้วนะ โอ้โหกว่าแล้วเมื่อไหร่จะมา หายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ ทุนของเราตามค่อนข้างจะยากแล้วครับตอนนี้ โอ้ดู ดูมันวืดรอบดึกอย่างนี้ ดึกดึกแบบนี้ โหเหลือจะเชื่อ ผมเลยยอมใจเลยว่ะ โลมาของจริงนะของแท้เลยอะ อือหือหมับเขาให้หนึ่งที ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับและเตรียมตัวเพ่นให้ไวเลย จบเจ้าไม่แล้วหรือคลิปอย่างสั้นโอ้โหรอบดึกอย่างนี้ เฮ้ยเอาลงดีไหมเนี่ย อ่ะแล้วครับผมรับชมความสนุกความบันเทิงนะฮะ ชีวิตคนเรามันก็ต้องมีขึ้นมีลงนะครับ มีได้มันก็ต้องมีเสียธรรมดานะครับผมรับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีน เพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีน เพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีน เรื่องของเรื่องผมไม่กวนส้นตีน อยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีน ข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีน ไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีน เรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีน